อ่ะ เริ่มกันเลยแล้วกันสวัสดีครับตอนนี้ เรามาอยู่กับ เชฟปุ๋ยนะครับเชฟปุ๋ยตอนนี้ คืออาหารที่ทำคืออะไรลาบปลาบอก
นะ ลาบปลาตามมีตามเกิดครับ
ลาบปลานะครับ
มีอะไรก็ใส่นั้นครับผม
เอาสูตรง่ายๆครับเนี่ยก็คือถ้าจะให้อร่อยนะครับต้องถอดรองเท้าทำนะครับ
อ่า
ห้ามใส่เกิบทำนะครับเดี๋ยวเก็บถุงก่อน ถ้าใส่เกิบทำไม่อร่อยนะครับบอกได้เลย นั่นหรอ
แน่น
ตอนนี้คือเครื่องไม่ครบนะครับแต่ว่ามีอะไรก็ทำนะ
อ่า
ตอนนี้กำลังผสมเครื่องตอนนี้คือผ่านการ ทำสุกมาแล้วนะครับทำสุกมาแล้วนะครับ แต่มันมีสูตรเฉพาะนะครับไม่บอกนะครับสูตรเฉพาะนะ ใครอยากได้สูตรเดี๋ยวติดต่อทางเชฟปุ๋ยเลย เดี๋ยวให้สูตรไป
อันนี้สูตรตามมีตามเกิดครับ
อันนี้ว่า <laughs> ถ้ามีตามเกิดว่า เอาแล้วหม้อเอาแล้วหม้อนี้มันต้มอะไรอ่ะ
ต้มหัวปลาครับปลาตัวนึงได้ทั้งต้มทั้งลาบครับ
คนละอย่างกันบ่ อันนี้คือ ไอ้ต้มเนี่ยหมู
หัวปลาตัว
ว้าว หัวปลาต้มยำกินเสื้อนะ โอ้ไม่น่าจะเป็นกับข้าวนะครับท่านผู้ชมผมดูแล้วน่าจะเป็นกับแกล้มมากกว่า <laughs> นี่มีแม่บ้านนะครับนั่งเฝ้าอยู่เขากลัวหม้อหายเขาไม่ได้กลัวข้างในสุก
พวกคนทำมาไกลครับ
แล้ว อันไอขวดนี้ที่ตั้งอยู่มันไม่ใช่ส่วนผสมนะครับ
ไม่ใช่น้ำปลา ไม่ใช่น้ำปลานะครับ
อันนี้เป็นของเชฟเขานะ
อาหารเสริมอาหารเสริมอาหารเสริม
เป็นอาหารเสริมของเชฟเขานะครับ อันนี้มัน คืออย่าบอกว่าสูตรลับอยู่ตรงนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้คือเป็นอาหารเสริมของเชฟนะครับสูตรลับอยู่ตรงนู้นครับต้องถอดรองเท้าทำนะ ใส่รองเท้า มันบอแซบนะครับมันบอแซบ ตอนนี้ลาบปลาเดี๋ยวน่าจะเอาลงไปคั่วอีกรอบนึงนั่นบอก
อืม
คั่วอีกรอบนึงโอ้
จะใส่หัวเชื้อครับผม
นี่เรามีหัวเชื้อนี่สูตรเด็ดอยู่ตรงหัวเชื้อนี่ครับ
ลาบปลาเราหลายขั้นตอนขนาด
อันนี้เป็นหัวเชื้อนะที่เทลงไปนะครับ แต่หัวเชื้อเราทำสุกแล้วนะ
สุกแล้วสุกทุกอย่างสุกหมดครับ
ได้ ส่วนตรงนี้เป็น ลืมไปเมื่อกี้หัวปลา ต้มยำหัวปลา
หัวปลาจากไอตัวลาบนี่แหละ
ปลาอย่าง ปลาอย่าง
ปลาหยังก็บ่จ้า
อ๋อวันนี้เป็น ปลายี่สกนะครับอุ้ยเป่าแตกปลาไม่ใช่ปลายี่สกไทยหามคือเป่าแตกดังปัดเลย โอ้ย เป่าลั่นปัดลั่นปัด โอ้แตกคือแตกคักเลย
เสียงลั่นปัดลั่นปัดเลย
กำลังที่ลุกขึ้นแม่ดังปัดนี่หาขวบนี้
เมื่อเผ็ดแบบพริกป่นแบบ
เมื่อกี้ไม่มีอะไรครับแค่เมื่อกี้นั่งลงไปครับเป้าแตกเฉยๆ
มีเหรอ อ้าวมีเหรอมัน
ตอนนี้เสียงไม่ค่อยมีเพราะกลับบ้านที่บ้านเกิดมาครับไปร้องเนี่ยผมชิมนะครับนี่เดี๋ยวนี้ ผมชิมให้ดู รสชาติเป็นไง
รอพริกป่นอีกสักหน่อยมันจะจี๊ดจ๊าดขึ้นมาเองนะ ขาดเกิน
เออได้เยอะได้เยอะ
ได้อยู่นะ
เพิ่มเผ็ดอีกหน่อย
เนี่ยมันขาดอยู่ครับ
เพิ่มเผ็ดเพิ่มเผ็ดเพิ่มเผ็ด ใส่เผ็ดอีกนิดหน่อย เจ้าว่ากินเผ็ดบ่
กินพริกเบิดพอดีครับ
เอา
เดี๋ยวเราไปซื้อพริกอยู่ครับ
โอ้ ตอนนี้ขาดเผ็ดนิดหน่อยนะครับตอนนี้หน้าตาของเราเป็นอย่างนี้นะ
ต้นหอม
ยอดตอนนี้ มันไม่มีผักนะไม่มีผักแก้มนะ เราทำกินง่ายๆนะครับตอนนี้ก็มีอะไรมะนาวก็มีอยู่ มีลูก
มะนาวพอแล้ว
อันนี้พร้อมเสิร์ฟแล้ว นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ต้มยำหัวปลา ต้มยำหัวปลาเอาข้าง
พร้อมเสิร์ฟแล้วว่าเอาข้างคุณบอก
เอาข้างไว้รถ แล้วก็มันเปื่อยๆดูดแซ่บด้วย ตอนนี้เสร็จมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไลฟ์เดี๋ยวตอนนี้นักดนตรีไม่รู้พร้อมยัง นักดนตรีเราโสเลซ้อมกันมาทั้งวันแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะเอาจริงกันไม่รู้เนี่ย
มีกำลังโสเล
นี่ครับนักดนตรี
กำลังปรึกษาหาเรื่อง
กีตาร์3ตัวแต่กลองไม่มีนะไม่มีกลองนะ เดี๋ยวเคาะกล่องเคาะหลังเอา
วันนี้ลืมกองเลย
ตอนนี้มีอะไรผมรอกินต้มหัวปลาร้อนๆดีกว่า
ลองเทสดิ
ได้ปะชิมหน่อย
แบ่งกัน
ตอนนี้มันอยู่ที่acting นะครับ รสชาติไม่รู้เป็นยังไงดู acting ก่อน
ได้นะ
พยักหน้าไป3ที
ได้
ได้คืออะไร
ชิ
ชิมแล้วเมื่อกี้ขาดเผ็ดใช่ไหม
บอกกินปลาแต่
พอดีพอดี อร่อย
นี่ไม่ได้กินมัน
พร้อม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 
เอาตักไงตักเสิร์ฟเลย ล่างถ้วยอย่าไปเอาจานง่ายหลายมันขวางทาง
อย่าเฮ็ดแซ่บ
มันขวางขวดเหล่าท่าน
อย่าเฮ็ดแซ่บหลายเฮ็ดแซ่บหลายมันเบิดไว้ มันเบิดไว้ เฮ็ดแซ่บหลายสิเบิดไว้
นี่นะ ผักอันนี้
ตักไปทีละ2ช้อนชาพอนะ แซ่บหลายเบิดไว้ด้วย
มันถึงจะได้เดินบ่อย
เนี่ยมันจะกินได้โดนๆเนี่ยกว่าจะได้กลับบ้านไปเปลี่ยนกางเกง เป้าแตกตั้งปาบเลย
ที่บ้านมีปลาร้าป่ะ มาใส่ต้มยังไงนะปลาร้า
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเผื่อมีอะไร ตอนนี้ก็มีเป็ดย่างมีต้มยำเป็ดแล้วก็มีต้มยำปลานะครับ เดี๋ยว แค่นี้ก่อนนะครับ
ไม่แต
อย่าง
ฮะ
เอาน้ำมันบอกมีอยู่ในปลาร้าน้ำขวดอยู่ป่ะ
น้ำปลาร้า
เด้
ต้มยังไง
เดี๋ยวอันนี้เป็นต้นอะไรนะ อันนี้เขาเรียก มะตูมแขก นี่แหละผักนี้อย่าง